เตรียมตัว เริ่มครับ โอ้
อ๋อ โอ๊ยทำไมพูดไม่ถูกละครละครเรื่องใหม่เลยอะในแม่ในแม่ ในแม่คะ เป็นลูกอะเป็นลูกเป็นเป็นแม่นั่นแหละ ลูกของพี่สาร พี่สาร
อ้อมอ้อมพิยดาค่ะเสนี
ถูกต้องไปแล้วหนึ่ง
ร้องเพลงแบบว่า แทงแทงทะลุข้างหลังถึงหัวใจ
ออฟปองศักดิ์
ออฟปองศักดิ์ถูกต้อง
เกิดมาคุย
วูดดี้
เออสามแล้ว
นั่นแหละคือความกดดัน แบบผมสั้นๆดูลุคแบบว่า เออ เพลงแบบกดดันแล้วก็เพลงแบบว่าที่ที่พี่พลอยกับพี่นุ่นเล่น เอ็ม วี กันด้วยอ่ะที่
ข้ามข้ามแล้วกันครับข้ามครับ
ข้ามแล้วกัน พี่ชาคริตแล้วก็ปีพิธีกรคู่หูเขาอะสมัยเด็กๆเลยอะ ที่ชื่อเหมือนกินเบอร์เกอร์กันไหม เบอร์เกอร์ เอ่อมีเค
แม็ก เลแม็กโดนัล
ถูกต้อง
เลแมนโดนัลถูกต้องครับ
นักร้องที่แบบว่าตอนนี้ฮอตมากเลยที่แบบ YouTube คน ร้องเพลงอะไรเดียว
ลุมตัวได้นายเหรอ
ข้าม
ข้ามครับข้ามไปก่อนครับ
โอ้ยตอนนี้ mentor mentor คริส
คริสบีลูกเกด
เมื่อกี้คนที่สองดีอะไร
บี บีน้ำทิพย์
เออ
มีน้ำทิพย์ถูกต้องครับ
ประกาศข่าวช่องเจ็ดเอ่อตัวโอ้ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนข้ามครับข้ามครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
อ๋อ
หมดเวลา จริงๆรู้